I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, color sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too
สวัสดีค่ะพบกับจ๋า MotoRival อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จ๋าก็จะพามารีวิวกับ Zontes คันล่าสุดเลยคือ 368D คันนี้ค่ะ ที่ต่อยอดความจุขยายจากรุ่นพี่อย่าง 350D นะแล้วจะบอกว่าคันนี้นะคะ ถือว่าเป็นสกูตเตอร์ที่แรงสุดในคลาสที่ไม่เกิน 400cc เลยด้วย และไฮไลท์จุดเด่นของเขานะคะ กราฟิกดีไซน์ใหม่เนี่ย เป็นเฉพาะในไทยเราด้วยนะ มีอะไรที่สำคัญไฮไลท์จุดเด่นบ้าง เดี๋ยวพามาดูกันเลยค่ะ ต้องขอบอกก่อนนะคะว่า Zontes 368D คันนี้แม้พละกำลังที่มากขึ้น แต่กลับมีน้ำหนักที่ลดลง และเขาก็ได้ออกแบบใหม่นะคะ ตั้งแต่เรื่องของโครงสร้าง จุดยึดต่างๆ และที่สำคัญเลยคือเส้นสายลวดลายที่เราเห็นนี้นะคะ เขาก็ดีไซน์ใหม่ที่มีเฉพาะในไทยเราเท่านั้นค่ะ แล้วลุคสปอร์ตแบบ city style เลย fairing ด้านหน้าเพิ่มช่องรีดอากาศให้มีลุคความสปอร์ตยิ่งขึ้น windshield หน้าขนาดเล็กลุคสปอร์ตมีช่องรับลมตรงนี้ ปรับไม่ได้ กระจกก็เปลี่ยนใหม่เป็นสไตล์ 368 ไฟหน้าเป็นแบบ Full LED มีไฟ DRL ค่ะ แล้วก็มีโคมโปรเจคเตอร์ 4 ดวง โดยมีไฟเลี้ยวเป็นแบบ Built-in ในตัว ส่วนไฟท้ายก็เป็นแบบ Full LED 2 เส้นค่ะ มีไฟเบรกแล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ Built-in ในตัว กุญแจเป็นแบบ Keyless 3.0 รูปร่างคล้ายกับสมาร์ทวอทช์แค่พกไว้ในกระเป๋า ก็สามารถปลดล็อกรถได้ในรัศมี 1.5 เมตร แก๊เก็บของนะคะ มีทั้งสองฝั่งซ้ายและขวา โดยฝั่งขวาเนี่ยกดเปิดออกได้เลยไม่ได้ล็อก สามารถเก็บพวกของกระจุกกระจิกโทรศัพท์หรือกระเป๋าตังค์ลงไปได้ ที่ล็อกไม่ได้เผื่อกรณีถ่านกุญแจหมดนะคะ สามารถแตะบริเวณนี้แล้วสตาร์ทรถได้เลย ส่วนเกะซ้ายจะเป็นแบบล็อกเปิดไม่ได้ต้อง on switch ก่อนแล้วค่อยกดเปิดช่องซ้ายนะคะ นอกจากนั้น 368D ก็เพิ่มตะขอแขวนของไว้ใต้แผงคอตรงนี้ให้ด้วย ปุ่มสวิตช์ทางแฮนด์ด้านซ้ายค่ะ มีปุ่มไฟพาร์ท ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟฉุกเฉิน ไฟเลี้ยว แตร เซต แล้วก็โหมด ส่วนสวิตช์ทางด้านขวานะคะ ก็จะมีปุ่ม Run Off ปุ่มปรับโหมดการขับขี่ได้ 2 รูปแบบก็คือ E Eco แล้วก็ S คือ Sport ค่ะ ปุ่มเปิดปิดชุดไฟ ปุ่ม Engine Start ปุ่มเปิดระบบของรถ ปุ่มเปิดถังน้ำมัน แล้วก็ปุ่มเปิดเบาะค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมี Parking Brake มาให้ด้วย การเบรกปรับระยะได้ทั้งสองฝั่ง
จอมาตรวัดค่ะ ก็เป็นแบบจอสี TFT ขนาด 6.75 นิ้ว ที่สามารถรองรับการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน Zontes Smart ได้เลย สามารถดูค่าต่างๆของตัวรถหรือว่าจะสั่งการผ่านมือถือก็ได้เช่นกัน โอ้โห ถือว่าสะดวกมากๆเลย นอกจากนี้นะคะก็จะมีระบบฟังก์ชันของ Mirror Screen ให้อีกด้วย ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ เขาก็ยังมีแสดงค่าฟังก์ชันของแรงดันลมยางตรงนี้ด้วย สำหรับโหมดการขับขี่นะคะ ก็มีให้เลือกทั้งหมด 2 โหมดเลย ก็คือ E จะเป็น Eco อีกโหมดหนึ่งค่ะ S ก็คือ Sport และไม่เพียงเท่านั้นค่ะ เราสามารถเลือกรูปแบบของ Interface ได้ทั้งหมด 4 รูปแบบเลยก็คือแบบแรกจะเป็นแบบ Sport แบบที่ 2 Style แบบที่ 3 Adventure แล้วก็แบบสุดท้ายคือ City ค่ะ ใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นไปได้เลย มีตัวอย่างแบบ City นะ นี่เลย
เมื่อเปิดเบาะมานะคะ U-Box ก็สามารถเก็บของได้ แล้วก็สามารถใส่หมวก Full Face 1 ใบได้ แต่ว่าขึ้นอยู่กับรูปทรง แล้วก็ที่สำคัญคือเขามี พรมรองตรงนี้นะคะ กันรอยสามารถถอดซักออกไปได้ มีไฟ LED ใต้เบาะให้ด้วย ถังน้ำมันความจุ 12 ลิตร ท่อไอเสียดีไซน์ยกมาจาก 368 Series มาต่อกันที่ part ท่านั่งค่ะ รถคันนี้นะคะ เบาะสูงอยู่ที่ 760 มิลนะ ส่วนสูงของจ๋าอยู่ที่ 155 เซนค่ะ ต้องบอกว่าขาสองข้างเนี่ยมีความเขย่งอยู่เหมือนกันนะ ไม่สามารถเหยียบได้สองข้างเต็มที่นะ แต่ว่าตรงช่วงฟลอร์บอร์ดตรงนี้เขามีเว้าให้ แต่มีเทคนิคค่ะ เราก็สามารถสไลด์ก้นมาฝั่งหนึ่งได้ อย่างนี้นะ แล้วก็เหยียบเต็มฝ่าเท้าค่ะ จะทำให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น โดยรวมนะคะน้ำหนักของเขารวมของเหลวแล้วเนี่ยอยู่ที่ 175 กิโลกรัม ต้องบอกว่าแม้พละกำลังของเขามากขึ้นแต่น้ำหนักเขาอะลดลงจากตัวเก่านะ ตัวเก่าประมาณ 190 กิโล ก็คือลดลงไปถึง 15 กิโลกรัมเลย นี่คือข้อดีของ 368D คันนี้เลยล่ะค่ะ ทำให้เวลาจ๋าขี่เนี่ยนะมีความแบบคล่องตัวมากขึ้น น้ำหนักมันเบาลง เวลาเราแบบขี่ลัดล้ออะไรเงี้ยมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นพลิกเลี้ยวต่างๆได้ และที่สำคัญนะแอดพลอะสูงอยู่ที่ 175 สามารถค่อมได้เต็มฝ่าเท้า เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สูงประมาณ 170 ขึ้นไปเนี่ยก็ไม่น่าเป็นห่วงค่ะ และสำหรับพื้นที่ของฟลอร์บอร์ดค่ะ สามารถปรับท่านั่งได้ถึง 2 ท่าเลยก็คือท่านั่งแบบชันเข่าแบบนี้ แล้วก็ยืดขาไปด้านหน้า ที่เพื่อนๆสังเกตเห็นตรงนี้เนาะที่เราพูดไปแล้วเรื่องของท่านั่ง เขามีเว้าตรงนี้ทำให้เราวางขาได้ ไม่ต้องถ่างขาออกแบบนี้ค่ะ ต่อมาที่แฮนด์นะคะ มีความรู้สึกว่าช่วงแฮนด์น่ะจะยกสูงขึ้นไปสักหน่อย เพราะว่าเวลาเราขี่ไปนานๆนะ ด้วยความว่าเบาะเขาไม่ได้แบบสูงมากนัก แล้วแฮนด์มันมีความสูงทำให้เราต้องแบบห่อไหล่ขี่แบบนี้ ระยะทางไกลนานๆเนี่ยมันจะทำให้เราเมื่อยได้ค่ะ มาต่อกันที่ท่านั่งของผู้ซ้อนค่ะ ต้องบอกว่าเบาะของเขาไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปกระชับนั่งได้พอดี แล้วก็เบาะนุ่มนั่งสบาย ส่วนมือจับกันตกก็สามารถจับได้แบบกระชับมือ ไม่ได้รู้สึกเจ็บหรือบาดใดๆเลยค่ะ พักเท้าคนซ้อนมีขนาดที่พอเหมาะสามารถวางเท้าได้ลงไปพอดีเต็มเท้า เครื่องยนต์เป็นแบบ High Compression Engine ที่ทนต่อกำลังอัดสูงค่ะ 1 สูบ SOHC 4 วาล์วพิกัด 368 cc ให้กำลังสูงสุดในคลาสเลยคือ 38 HP แรงบิด 40 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยสายพาน CVT สำหรับสมรรถนะของ 368cc คันนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าโหเขาแรงสุดจริงๆ ขนาดจ๋านะคะ ขี่อยู่ที่โหมด Eco ก็สามารถเร่งแซงได้แบบสบายๆเลยเขาก็ยังแรงอยู่ แต่ถ้าเกิดอยากแรงแบบสุดจัดเต็มก็ต้องเป็นโหมดสปอร์ต ซึ่งโหมดสปอร์ตนะคะทางพี่พลก็ได้ลองทดสอบสมรรถนะกันเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่พลมาพูดรีวิวให้ฟังว่าถ้าโหมดสปอร์ตเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เอาละครับใน part ของ Performance เนี่ยเดี๋ยวผมจะเป็นคนพูดเองนะ อย่างที่บอกครับว่ามันเป็นรถที่แรงที่สุดครับในสกูตเตอร์ไม่เกิน 400cc เลย ต้องบอกก่อนครับว่าพื้นฐาน 350D ตัวเก่าเนี่ยเขาเด่นเรื่องของความเบาขนาดเล็กกระทัดรัดคล่องตัวแล้วมันก็แรงจัดจ้านตั้งแต่ตัว 350 อยู่แล้วนะ พออัปเกรดมาเป็น 368 นี่คือต้องบอกว่าตอนออกตัวที่ผม test top speed ครับคือกระชากเอาเรื่องถ้าเกิดใครไม่คุ้นชินผมแนะนำว่าให้กด Eco Mode ไปก่อนเลยครับเพราะสปอร์ตเนี่ยแรงมากๆครับผมแล้วก็การทดสอบ Top Speed ที่ผมได้ลองดูนะครับหน้าไมล์เนี่ยมันจะได้แถวๆ165 ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้ผมรับมาเป็นไม้แรกเลยนะครับก็คือรับที่ไมล์ศูนย์เลย run-in ก็ยังไม่ได้ run-in ครับผมรับรถปุ๊บผมไปกด test top speed เลยนะซึ่งจริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดใครที่เป็นลูกค้าได้รถไปใช้สักระยะหนึ่งแล้วหรือว่าคุณขี่ออกทริปครับขี่ไหลแล้วก็ได้ warm เครื่องนะครับให้ความร้อนมันโอเคถึงที่แล้วผมเชื่อว่าหน้าไมล์เนี่ยน่าจะมีระดับ 170 ได้ไม่ยากเลยทีเดียวในส่วนของการทดสอบ top speed นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะผมวิ่งถึง3 run run ที่ผมได้สูงสุดครับคือ 165 ตามหน้าไมล์ GPS จริงได้เท่าไหร่ครับยังไงเพื่อนๆกดเข้าไปดูคลิปทดสอบได้ที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนเลย เอาเป็นว่าภาพรวมรถคันนี้ถือว่าแรงสะใจมากๆแล้วก็ครบจบนะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการไป modify ต่อแล้ว
โช้คหน้าเป็นแบบหัวตั้ง telescopic โช้คหลังคู่ปรับ preload ได้ ในเรื่องของสมรรถนะของช่วงล่างนะคะ ก็ต้องบอกว่าโช้คหน้าเนี่ยถือว่าให้มาดีสำหรับคนที่ขี่คนเดียวขี่ได้ ไม่รู้สึกว่ากระแทกหรือว่าดีดอะไรมากนัก แต่ว่าในเรื่องของโช้คหลังนะคะ ถ้าไม่มีคนซ้อนเนี่ยก็รู้สึกว่าขี่แล้วมันก็ยังมีความดีดแข็งอยู่ แต่ถ้าเกิดขี่เร็วๆแบบโหมดสปอร์ตเนี่ยนะก็บอกเลยว่ามัน firm ค่ะ ระบบเบรกจานดิสหน้าเดี่ยว
ด้านหน้าขนาด 276 มิล
ทำงานร่วมกับคาลิปเปอร์ radial mount 4 pot จากเจฮวนสัญชาติสเปน
จานเบรกหลังขนาด 240 มิล
ทำงานร่วมกับคาลิปเปอร์ 1 pot ลูกสูบโต พร้อมกับ ABS Dual Channel
ต่อ feeling ของระบบเบรกนะคะ ก็ต้องบอกว่า โอ้โห ดีมากๆเลย เอาอยู่
เพราะว่าเขามีปั๊ม 4 pot จากเจฮวน ยังไงก็หายห่วงไว้ใจได้ และที่สำคัญคือน้ำหนักของตัวรถนะคะ เบาอยู่ที่ 175 กิโลกรัม เบรกเอาอยู่ แรงเฉื่อยต่ำ
แล้วก็ไม่ไหล ทำให้แม่นยำในการเบรกยิ่งขึ้นเลย
ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ นอกจากให้ระบบของ ABS มาแล้ว เขายังให้ traction control มาให้อีกด้วย ซึ่งสามารถปิดระบบของ traction control ได้ สรุปแล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหารถสกูตเตอร์ที่แรง Performance จัดเต็มก็ต้องคันนี้เลยค่ะ 368D เพราะเขาแรงมาจากโรงงานแล้วก็แรงสุดในคลาสไม่เกิน 400cc เลยค่ะ ที่สำคัญเลยเขาสามารถขี่มุดลัดเลาะช่องจราจรได้ง่ายเหมาะกับขี่ในเมืองอย่าง city style เลย สำหรับราคาค่าตัวของ Zontes 368D คันนี้นะคะ ก็อยู่ที่เท่านี้เลย ซึ่งเขามาด้วยกันทั้งหมด 3 สีเลยก็คืออย่างคันนี้นะคะ ก็คือสีเทาตัดม่วง สีที่ 2 คือสีดำตัดแดง และสีสุดท้ายค่ะ สีน้ำตาลตัดส้ม ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ Zontes Thailand หรือติดต่อที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ สำหรับในวันนี้จาก MotoRival ก็ต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วครั้งหน้าเราจะพาไปรีวิวอะไรก็ขอฝากกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival กันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย